สวัสดีครับผมอาร์ต ARTYDIY นะครับวันนี้ผมมาอยู่กับแบรนด์ MASARU กันอีกครั้งนะฮะและแน่นอนครับวันนี้ผมมาอยู่กับเครื่องเจียรไร้สาย 4 นิ้วนะครับซึ่งเป็นรุ่นใหม่ของเขานะครับชื่อรุ่นก็คือ SCG-600 ครับผมตัวนี้นะฮะปรับปรุงใหม่ทั้งกล่องนะครับทั้งแพ็กเกจต่างๆนะครับแล้วก็ทั้งตัวสีสันตัวเครื่องนี่นะฮะบอกเลยมีการปรับปรุงพัฒนานะครับแบบสวยงามมากๆอันแรกเลยนะฮะจะเป็นแบตเตอรี่ของเขาที่เขาปรับปรุงมาให้ใหม่เป็นรุ่น Power Turbo รอบสูงสุดของเขานี่นะฮะแจ้งเอาไว้ได้ถึง 9,000 รอบต่อนาทีแน่นอนครับตัวนี้ปรับรอบความเร็วได้ถึง 3 ระดับนั่นเองครับหลังกล่องของเขาก็จะเป็นประมาณนี้และตรงนี้นะฮะก็สามารถล็อกตัวสวิตช์ได้นะครับต้องการเจียยาวๆเนี่ยล็อกได้โอเคเลยและนี่ครับเมื่อเราถอดกล่องกระดาษฟูกออกแล้วด้านในจะเป็นกล่องเก็บเครื่องมือแบบนี้นะฮะแน่นอนกล่องเป็นพลาสติกเกรด PP แข็งแรงทนทานอย่างแน่นอนและที่สำคัญนะครับรุ่นนี้อย่างที่ผมเคยบอกนะมันสามารถ stack เอามาซ้อนกันได้นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวโลโก้ของทางกล่องตัวนี้จะเปลี่ยนใหม่เป็นรูปแบบ MASARU รุ่นใหม่นะครับที่ควบคู่ไปกับตัว Power Turbo ของเขานะครับผมบอกเลยโลโก้แบบนี้โคตรสวยครับอันนี้ผม stack อยู่นะครับอยากให้ดูนะเนี่ยผมซ้อนกันอยู่2ใบนะครับนี่แข็งแรงทนทานหิ้วได้สบายนะครับไม่หลุดอย่างง่ายดายและแน่นอนครับเวลาเราวางเก็บไว้ในบ้านเรานะฮะมันสามารถซ้อนแล้วก็ล็อกกันไว้อย่างนี้แน่นอนนะไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะชนกล่องด้านบนแล้วกล่องด้านบนจะล้มหรือเปล่านะครับเวลาเราวางซ้อนกันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็แค่ดันตรงนี้เข้ามาฮะเป็นแบบนี้เลยนี่นะครับเห็นไหมผมก็ล็อกเข้าไว้อย่างนี้นะครับมันง่ายๆเลยฮะมันสามารถ stack ซ้อนกันได้นี่นะครับและจุดสังเกตโลโก้นะฮะตัวใหม่ของเขาจะเป็นโลโก้สีขาวอย่างนี้นะครับแล้วก็มีขีดสีแดงเลือดหมู3ขีดสวยงามนะฮะส่วนตัวเก่าเนี่ยโลโก้จะเป็นสีดำแล้วก็จะมีคำว่า Japan Invention สีขาวตัดสลับสีแดงเลือดหมูนะผมมองว่าโลโก้ตัวใหม่ของเขาเนี่ยสวยงามกว่ามากๆเลยนะครับโอเคครับงั้นเรามาแกะดูของด้านในกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกเลยนะครับเจอตรงนี้ก่อนเลยเป็นใบที่เขาแถมมานะครับตัวนี้จะแถมมาให้2ใบนะครับเป็นใบตัดนะครับสีเขียวนะสามารถตัดสแตนเลสได้ที่สำคัญตรงนี้นะครับ diameter ใบจะเป็น107มิลลิเมตรนะฮะแน่นอนมันทำให้การตัดเหล็กกล่องนี่นะฮะมันตัดได้แบบชึบเดียวขาดเลยถ้ามันไม่ได้กว้างเกินไปนะส่วนใหญ่ก็ประมาณเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วเนี่ยสบายๆเลยครับแล้วก็ใบตรงนี้นะฮะเป็นยี่ห้อของเขาเลยนะครับ MASARU Cutting Wheel นะแล้วก็อันดับที่2เป็นกระดาษทรายหลังแข็งนะครับตัวนี้ก็เอาไว้ขัดไม้ขัดเหล็กก็ได้นะฮะตัวนี้ก็ถือว่าโอเค นะครับก็แถมมาให้ 2 ใบครับ อันดับต่อมานะฮะขาดไม่ได้เลยเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ เป็นใบลงทะเบียนรับประกันนะฮะตัวนี้สินค้ามีการรับประกันทั้งหมด 7 เดือนนะครับโดยการสแกนลงทะเบียนผ่าน Line OA ได้เลยนะครับกาดบางใบของเขานะ เป็นโลหะอย่างดีนะครับ แข็งนะโอเค ถือว่าแข็งเลยตัว handle นะครับก็สังเกตดูจะเป็นพลาสติกนะฮะตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็จะมีเป็น texture นะครับ ตัวนี้เป็นลายขีดขีดกับลาย dot แบบนี้ก็เสริมความถนัดให้การจับของเราได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ถัดมาเป็นที่ชาร์จครับ ตัวนี้เขียนว่า 1.5 แอมป์แบตเตอรี่ของเขาแน่นอนครับเป็น Power Turbo 4 แอมป์ ผมถือว่าแบตเตอรี่รุ่น Power Turbo ของเขาเนี่ยความจุนี่เต็ม 100%เลยนะฮะ test ออกมา แล้วก็รายละเอียดของเรื่องแบตเตอรี่นี่ถือว่าดีมากๆนะครับ ตัวนี้ถ้าใครได้มาเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนครับ แน่นอนการเช็คสถานะตรงนี้นะครับ กดง่ายๆด้วยปลายนิ้วนะฮะแล้วก็เป็นหยดน้ำสวยๆเลยนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีชื่อรุ่นเขียนนะครับ PTB 2040 ถัดมาตรงนี้ครับเป็นตัวเหล็กสำหรับเปลี่ยนใบ ก็วัสดุที่ให้มาถือว่ามีน้ำหนักดีไม่ได้บางจนกองแกงนะสังเกตดูนะครับค่อนข้างหนาเลยนะอ่ะอันนี้ถือว่าดีและสุดท้ายครับเป็นตัวเครื่องของเรานั่นเองนะฮะตัวนี้ครับโหโคตรสวยครับอันดับแรกผมให้ดูก่อนนะภายนอกนะครับรอบๆนะโอ้โห สวยนะ จุดแรกที่เปลี่ยนเลยนะครับ ตัวโลโก้ครับ ตัวนี้เป็นปั๊มนูนนะฮะ ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับพรีเมียมขึ้นมาก ๆ เลยนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น nameplate ของเขานะครับ แล้วก็จะมี serial number สำหรับการลงทะเบียนนั่นเองนะครับ วัสดุตัว body ทั้งหมดนะครับ จะเป็นพลาสติก PA6 GF30 นะครับ ก็ถือว่าให้มาดี แล้วตัวนี้นะครับก็จะมี texture แล้วก็มีเขียนคำว่า EC Motor นะครับ เป็นปั๊มลึกลงไป แล้วก็ช่องระบายอากาศของตัวแผงบอร์ดวงจรเนี่ยมีให้ฝั่งละ 4 รูใหญ่ ๆ เลยนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่านะฮะจะมีเห็นตัวแผงบอร์ดอยู่ด้านในเลยก็ดีนะครับ เพราะเวลาการใช้งานจริงๆเนี่ยตัวบอร์ดตรงนี้มันจะโดนความร้อนจากแบตเตอรี่ด้วยนะครับแล้วก็ความร้อนของตัวมันเองนะฮะการออกแบบแบบนี้จะทำให้ระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้น ตัวแผงบอร์ดวงจรเนี่ย capacitor ก็จะเสื่อมช้าลงนั่นเองนะครับถัดมาที่ช่องใส่แบตใช้แบตเตอรี่ DY นะครับแน่นอนใช้กับโอสกาและก็หนานเว่ยได้นะครับ grip จับตรงนี้เป็นยางสีดำ TPU นะครับก็จะมี texture อย่างนี้นะครับประมาณนี้เลยนะฮะถือว่าสวยแล้วก็ตัดสลับกับเส้นสายสีน้ำเงิน แล้วก็ตรงนี้จะมีปั๊มลึกคำว่า brushless นะครับบ่งบอกว่าตัวนี้เป็น brushless motor อย่างแน่นอนครับและด้านบนตรงนี้หัวเครื่องนะครับใกล้ๆตัวหัวเนี่ยมันก็จะมี texture เป็นประมาณนี้อีกนะฮะผมถือว่าให้รายละเอียดมาค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวครับสวิตช์ตรงนี้จะไม่ใช่สวิตช์ safety นะก็คือสามารถกดได้เลย แต่สามารถล็อกไกได้นะครับ ใช้ในกรณีที่เราต้องการเจียนานๆเนี่ยผมว่า work ไม่ค่อยเมื่อยต้องมากดนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ safety ในจุดนี้นะ มันก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ แล้วก็ตัวด้ามตรงนี้นะครับที่เป็นตัวยาง TPU สีดำก็ยังมี texture แบบนี้นะครับ ก็เสริมความถนัดในการจับของเราให้กระชับมากยิ่งขึ้นครับ ถัดมาที่ด้านบนหัวกะโหลกของเครื่องนะฮะตัวนี้จะเป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับขึ้นรูปมาอย่างดีเลย แล้วก็มี texture ประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็นลายขีดๆแบบนี้ ดูนี่นะฮะ แนวแนว Transformer เหมือนกันนะครับ เหมือนหุ่นยนต์เลยก็สวยงามดีครับ และที่แปลกตาเลยนะฮะก็คือตรงจุดนี้ครับ ตัวล็อกสำหรับเปลี่ยนใบเป็นสีแดงโดดเด่นอย่างมากครับ แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมด้วยนะ เออ อันนี้ก็แปลกนะ ปกติผมเห็นแต่วงกลม ครึ่งวงกลมอย่างเงี้ยจะเยอะนะครับ แต่อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมผมว่ามันก็ดูดีนะ ส่วนในเรื่องของรูระบายอากาศระบายความร้อนของหัวเกียร์ตรงนี้นะครับ ก็จะมีด้านบนตรงนี้นะครับสองฝั่งฝั่งละ 3 รูค่อนข้างใหญ่ดีครับ แล้วก็จะมีใต้ล่างตรงนี้อีก 4 รูนะฮะฝั่งละ 2 รูก็ถือว่าใหญ่ดีมากๆ แล้วก็ยังด้านข้างตรงนี้อีก 2 รูนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องระบายอากาศเรื่องระบายความร้อนของตัว 600 ตัวนี้นะครับผมถือว่าทำมาได้ดีในส่วนของเรื่องหัวกะโหลกตรงนี้นะครับแล้วถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นพวกปุ่มโหมดนะครับก็จะไม่มีอะไรมากไว้ใช้ปรับความเร็วอย่างเดียวนะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้มีระบบกันสะบัดนะครับเลยไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับ ฟึบพอใส่แบตแล้วนะครับ ก็ดูกระทัดรัดดีนะ ดูไม่ได้เทอะทะ ดูไม่ได้ใหญ่โตมากนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเฟืองของเขาก่อนนะครับ โอเค ผมลองฟังเสียงเกียร์หนึ่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ย เงียบอยู่นะ ใช้ได้เลยนะครับ เสียงเฟืองนี่ค่อนข้างเงียบเลย เออดีครับ มี soft start ครับที่จับได้เลยนี่ก็คือมี soft start ดี แต่จะขึ้นจากรอบกลางมาสูงนะ ไม่ใช่รอบต่ำมาสูงนะครับ โอเคครับ เสียงเฟืองถือว่านุ่มเลยเกียร์สองครับ เฮ้ย พอมาเกียร์สองนี่รู้สึกว่ามันวีคกว่าเดิมเยอะนะ เดี๋ยวผมต้องลองวัดรอบดูนะครับ ว่าแต่ละเกียร์เนี่ยรอบมันห่างประมาณเท่าไหร่นะฮะ เฮ้ยใช้ได้เลยนะครับ อ่ะเกียร์สามครับ โอ้โหจี๊ดจ๊าดมากเลยฮะตัวนี้ เออใช้ได้นะใช้ได้เลย โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองวัดรอบกันดีกว่าไหมฮะ ว่าแต่ละรอบเนี่ยมันได้อยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วมันห่างกันประมาณเท่าไหร่นะครับ มาครับมาส่วนนี้วัดรอบกันผมรอบที่เกียร์หนึ่งก่อนละกันนะครับ เกียร์หนึ่งนะฮะรอบจะนิ่งอยู่ที่ประมาณ 3,443 รอบต่อนาทีนะครับ ถัดมาเป็นเกียร์2ครับ เกียร์2จะนิ่งอยู่ประมาณ 5,638 รอบต่อนาทีนะครับ และสุดท้ายครับเป็นที่เกียร์3แรงสุดเลยนะฮะ จะได้อยู่ประมาณนะครับ 6,875 รอบต่อนาทีนะฮะ อย่างที่บอกนะฮะ พวกเครื่องเจียร์ไร้สายพวกนี้รอบไม่ใช่สำคัญอย่างเดียวนะครับ โอเคจริงแหละว่ารอบเนี่ยมีผลในการตัด แต่ถ้ามอเตอร์ไม่แรงจริงนะครับ เวลาเจอ load แล้วรอบมันตกไปมาก ต่อให้เคลมรอบมา 9,000 ตรงนะฮะ ถ้าตัดไปแล้วแล้วมันตกหรือว่าไปเจียแล้วมันตกลงไปเยอะนะฮะ จนเครื่องมัน drop เครื่องมันตัดเนี่ย มันก็ไร้ค่าครับ สุดท้ายแล้วยังไงเราต้องมาวัดกันที่การเจียการตัดอยู่ดีครับ ตัวนี้เป็น rack กล่อง 1 นิ้วคูณ1นิ้วหนา 1.5 มิลลิเมตรนะครับ ผมจะตัดที่เบอร์ 3 เลยนะครับ แล้วมาลองกันดูนะ ตัดสบายๆครับนิ่มๆเลยรอบไม่มีตกเลยนะฮะเดี๋ยวลองกันอีกสักหนึ่งแผลครับเบอร์3เช่นเดิมนะครับตรงส่วนนี้แต่จุดนี้เป็นจุดสังเกตนิดนึงนะครับในการตัดนะถ้าเราตัดมุมองศาประมาณนี้นะครับตัวสวิตช์ที่มันอยู่ด้านนี้ถ้าสำหรับผมนะผมไม่ถนัดนะก็ในส่วนนี้ผมว่าตรงหัวเกียร์เนี่ยมันปรับองศาลงได้นะครับก็คือคลายน็อต4ตัวนี้นะครับแล้วก็ถอดแล้วก็ใส่ไว้ด้านนี้นะฮะมันเท่าที่ผมดูนะ diameter ของตัวน็อตเนี่ยมันเท่ากันนะมันปรับกันได้อย่างแน่นอนนะแต่ในส่วนนี้นะการเจียจะถนัดมากเลยครับโอเคมาลองตัดอีกหนึ่งแผลครับ สบายสบายครับกินนิ่มๆเลยใบที่แถมมานี่ถือว่ามีคุณภาพเลยนะครับตัดได้ดีเยี่ยมครับในจุดนี้ สบายสบายฮะ ใบที่แถมมาที่เป็น 107 มิลลิเมตรเนี่ยมันดีตรงนี้นะฮะเวลาเราตัดที่มัน diameter ของเหล็กที่มันกว้างขึ้นเนี่ยนะฮะมันสามารถเอาทีเดียวได้ขาดได้เลยไม่ต้องไปหมุนเหล็กนะอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ 107 มิลลิเมตรนะในส่วนนี้นะครับเป็นเหล็กป้องอ้อย 12 มิลลิเมตรนะฮะเดี๋ยวมาลองกันดูนะครับว่าในส่วนของตัวมาซารุตัวนี้นะครับมันจะมีรอบตกไหมเมื่อเจอเหล็กที่มันตันๆขึ้นนะครับ สบายสบายครับในส่วนนี้นะ work มากๆ สบายสบายครับ เยี่ยมยอดมากๆ รอบไม่มีตกครับสำหรับการตัดนะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวในส่วนนี้ผมจะลองใช้โหมดเจียดูบ้างนะครับ ผมจะเจียเหล็กปล้องอ้อย 12 มิลตัวนี้นะฮะ โดยผมจะผูกลวดสีทองตรงนี้เอาไว้นะครับ ก็คือผมจะเจียนะฮะ ให้มันกุดลงมาถึงลวดสีทองเลย ถ้านับเป็นปล้องตรงนี้ก็จะเป็น 2 ปล้องนะครับ ลองดู โดยการเจียเนี่ยผมจะเจียที่เบอร์ 2 พอนะครับ ประมาณนี้นะ เพราะส่วนใหญ่ผมจะใช้เบอร์ 2 เจียเท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับ ลวดหลุดแล้วนะครับ แต่รอยอยู่ตรงนี้นะ สบายสบายครับไม่มีตัดไม่มีแผ่วเลยนะ เสียงเฟืองโคตรเงียบครับ อันนี้ชอบมากๆเลยนะในเรื่องของเสียงเฟืองแหมใน range ราคานี้นะเสียงเฟืองเงียบๆมีไม่กี่ตัวนะ ผมบอกเลยเอาละครับงั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับสำหรับ MASARU เครื่องเจียไร้สายตัวโมเดล SCG-600 ตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยนะฮะการใช้งานนี่ยังไงก็ใช้ดีอยู่แล้วครับสำหรับ MASARU นะเพราะว่าตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับเวลาตัดเวลาเจียนี่ถือว่าใช้งานโอเคเลยนะครับแรงมอเตอร์นี่แทบไม่ค่อยตกเลย ก็มีระบบ Soft Start ด้วยนะ ผมถือว่าดีมากๆนะครับถือว่าใช้งานได้ดี เรื่องแบตเตอรี่ที่เป็นตัว Power Turbo ที่เขาให้มาในเซ็ตนะ ผมบอกเลยแบตเตอรี่รุ่นนี้ว้าวมากๆครับ แล้วก็พลังไฟของเขานะครับ มันมีกำลังสำรองค่อนข้างสูงทำให้การทำงานของท่านเนี่ยนะฮะใช้งานได้ดี แรงบิดคงที่ได้นานนั่นเองนะครับ ราคานะฮะเท่าที่ผมไปดูมาเนี่ยราคาอยู่ประมาณ 1,300 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะไม่ข้าม 1,400 อย่างแน่นอนนะครับ แน่นอนครับถ้าใครที่สนใจเครื่องเจียไร้สาย 4 นิ้วของทาง MASARU รุ่นนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์พิกัดการสั่งซื้อไว้ที่รายละเอียดคลิปเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ